เครื่องในหมูประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี ผัก ผักสะระแหน่นะคะเอ้ยไม่ใช่ผัก ใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยนะคะ วันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะ มีพริกป่นนะคะ ไว้ปรุงนะคะ เครื่องปรุงพริกป่นมะนาวนะคะผงปรุงรสชูรสน้ำปลาอะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะสำหรับเมนูแรกนะคะ แล้วก็เมนูที่สองนี่ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาทะเลนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ เป็นปลาทะเลปลาสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาหั่นไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกนะคะ ลวกแล้วก็ต้ม ลวกสักนิดนึงแล้วก็เอามา มาทอดเนาะเราจะใช้ทอดนะคะ ผัดซอสกะเพรานะคะ ซอสกะเพราผัด ผัดปลาทะเลนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีกะเพรานะคะ มีกะเพรา มีพริกนะคะ มีกระเทียม นี่กระเทียมนะคะ ปอกไม่ทันก็เอามาเป็นหัวเลย เดี๋ยวมาทำใหม่ เดี๋ยวมาทำตรงนี้ด้วยกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะมีพริกไทยเม็ดด้วยนะคะสำหรับเครื่อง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 ปรุงนะคะสำหรับพริกซอสกะเพราของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอันแรกกันก่อนนะคะ ต้มต้ม วันนี้เราใช้สองหม้อเลย <laughs> เราใช้สองหม้อเลยนะคะ ใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์นะคะ ขอบคุณนะคะน้องดา เมนูปลาอร่อยอร่อย <laughs> ขอบคุณนะคะน้องดา เมื่อเช้าไปกินข้าวบ้านน้อง กำลังกินข้าว ตอนเวลาน้องดาขึ้นพี่จะต้องหิ้วโทรศัพท์ไปด้วย <laughs> ไม่งั้นลืมมัวไปนั่งกินข้าวลืมน้องดา เราก็อยากดูนะไม่ใช่ น้องดาบอกไม่เป็นไร แต่พี่ก็อยากดูเนาะอยากอยากดูว่าอยากกินเมนู ที่น้องดาทำแบบ น่ากินอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้จะเป็นอันนี้หม้อนะคะหม้อหม้อ เดี๋ยวเราใช้ตัวหม้ออันนี้นะคะ ในการที่จะ ต้มแซ่บนะคะ นี่นะคะ ก็เอาน้ำซุปใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำซุปน้ำซุป นี่นะคะ น้ำซุปที่อันนี้เราต้มสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันอีกที เพราะยังไม่ได้ปรุงนะคะ แค่ตุ๋น ตุ๋นเครื่องในไว้ให้มันให้มันเปื่อยเท่านั้นเองนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ หอมเลยค่ะ นี่เราก็ใส่ไอ้พวกอะไรนะตะไคร้เครื่องเทศอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เริ่มเดือดแล้ว หม้อนี้ร้อนดีเร็วเร็วดีจริงๆ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องเอส สวัสดีค่ะ เกือบลืมทักน้องเอส รอกินค่ะ <laughs> รอจบค่ะ รอกินตอนจบ <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องดา น้องเอส แล้วก็น้องหยานะคะ ใครมาอีกไหมเนาะจอดไว้เลยนะคะ <laughs> หรือมีธุระอะไรก็ไปทำกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ thank you so much I love you นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องในนะคะ เครื่องเครื่องในหมูนะคะ ที่เราตุ๋นไว้แล้วนะคะ เราเอาลงไปตุ๋นอีกทีนะคะประมาณนี้เลย เพื่ออันนี้จะเร็วมากเลยนะเนี่ยเราก็ตุ๋นไว้จนมันเปื่อยแล้วล่ะ หอมน่ากินเนี่ย ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ ตอนที่เราเอาไปต้มให้มันเปื่อยตอนแรกนะ เครื่องในเครื่องใน <laughs> เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาตัวนี้ใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ในระหว่างที่รอน้ำเดือดนี้เดี๋ยวจะไปเอาปลาเอาปลาไปลวกน้ำร้อนหน่อยนี่ลวกให้มันเป็นชิ้นหน่อย อันนี้มันจะเละๆนะ มันจะนิ่มๆ มันเละๆ เวลาทอดแล้วมันจะนั่นไง เดี๋ยวไปลวกน้ำร้อนแป๊บหนึ่ง ลวกตรงนี้แหละ ข้างหลังเนี่ย ในระหว่างนี้ก็ทำไปด้วยสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้ว อืม หอมหอม นี่นะคะ